แสงเทียนส่อง 2,000 กว่าปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 กว่าปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 กว่าปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ถ่ายถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่คู่โลกา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา
ก็ดีมาเลยบัดนี้
ยังทันมาครับผม
โทรมาก่อนนะ
ครับ
องค์ได้
มันเป็นหยังบ่มักมา
เพ็ญเพียร ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่สอง พวงมา ปานุกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์ รับดอกไม้ ถวาย เพื่อสุขี จงพา มี ปวงข้า
อย่าเฝ้าเอาไปเด้อ เอาไว้ถวายพระ รถก่อน
ครับ
ทั้งเบิดนี่แหละล่ะ
สาธุ
บูชาดอกไม้แล้วรถเอาดอกไม้ไว้ซะก่อนเด้อ ยกเบิดนี่แหละถวายรถ ดอกไม้นั่นเด้อ
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวาก
เอาไว้ถวายรถ
ภะคะ
เอาไว้ถวายรถดอกไม้นะ
ธัมโม ธัมมังนะมัสสา
ก็จะเอาคืนนี้นะอาจารย์
เออ
ไปถวายอีกแค่นี้
สุ
นี่ มานี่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  เอาไว้เบิดนี่ เสียโยมยก
สังโฆ สังฆังนะ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณ ทายะ ติสรเนนะส สห ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ก่อนที่เราจะถวายสังฆทาน ทั้งภัตตาหาร แล้วก็ยานพาหนะพร้อมๆ กันไปเลยเด้อ ให้สำรวมกายสำรวมวาจาของเราให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษ คือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงาม มีกลิ่นหอม แล้วก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมน์และเบญจศีลตามลำดับด้วยตนเอง ว่าดังๆ พร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
เอายามาอม
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ต่อยอดกฐินสหกรณ์นะครับ
แล้วก็
เพิ่นต่อยอดกฐินครับ สหกรณ์เมื่อวาน 1,000
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ติสรณะคะมะนัง นิฏฐิตัง
สาธุ อามะ ภันเต ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
ใส่ดอกไม้ละ บัดนี้ญาติโยม เอาดอกไม้ไปให้ผู้เฒ่ายกนำแน่ ผู้หนุ่มยกนำแน่ ทั้งเบิด